ข้อดีของถุงมือเนี่ยคือมันลูบได้ทั้งตัวทุกคน มันไปได้ทั่วร่างกาย คือมันลูบได้หมด ลูบแขน ลูบขา หลัง ศีรษะ จุดตรงไหนที่มีปัญหาอย่างเช่นนิ้วอย่างเงี้ย เราก็เน้นตรงนั้นอะได้เลย หญิงก็ประทับใจผลลัพธ์มาก ๆ เลย กับระยะเวลาของการทำเพียงแค่ไม่ถึง หนึ่ง เดือน
เริ่มจากที่เราตึงก่อนเนาะมันมันมีความเจ็บแหละพอเราทำจบคอร์สอะมันโล่งขึ้นอย่างนี้ละกัน
ใช่ อ่ะตัวมันเบาๆขึ้นอ่า
เบาๆใช่จากที่ปวดอะมันดีขึ้นเฮ้ยเหมือนหันไม่ได้เนาะเราก็คือแบบเอ้ยหันหันหันสบายขึ้น
รู้สึก หันสบายอ่ะ
ไหล่ตีบค่ะยกไม่ขึ้นเลยค่ะ
ไหมคะ ยกไม่ขึ้นเลยเนาะ
หนักมากเลย เจ็บมากเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ รักษาตั้งแต่พฤศจิกายน
เจ็บแล้ว
นวดอาทิตย์ละสองครั้ง ไหล่แล้วก็ฝังแขนบ้างสำคัญที่มานวด
ฝั่ง
รู้สึกหายปวดหัวขึ้นปวดที่หัวรู้สึกดีขึ้นมันมีคอนทุบที่หัวก็หายไป ถ้าเกิดมันไม่ดีขึ้นเวลาเอามือเข้าไปจับเนี่ยมันก็จะทำมันก็จะเกิดอาการแบบบวมขึ้นมา
ไม่รู้สึกตึงหรือว่าอะไรหลังทำก็คือรู้สึกคลายมากขึ้นด้วยเนาะจากที่เหมือนเคยตึงๆวิ่งราวขึ้นไปข้างบนอันนี้ก็คือ
ใช่ ใช่ มันมันมันตึงแล้วมันก็ปูดขึ้นมานะไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรแต่ว่ามันก็หายไป
อ่า